รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับพี่น้องครับนับว่าเป็น มงคลอย่างยิ่งกับปวงชนชาวไทยนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10นะครับในหลวงองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านพระราชทานโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับวันนี้จิตอาสาทั้งจังหวัดพิจิตรนำโดยท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้นำข้าราชการทั้ง 12 อำเภอประชาชนทั้ง 12 อำเภอมารับพันกล้าไม้และปลูกต้นไม้น้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราครับวันนี้เป็นวันมงคลนะครับเป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับแล้วก็เป็นวันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่านะครับสมเด็จย่าเนี่ยเราเรียกว่าแม่ฟ้าหลวงซึ่งปวงชนชาวไทยเนี่ย สักการะเคารพท่านมากนะครับเพราะว่า ในห่วงที่ท่านมีพระชนชีพอยู่นั้นพระองค์ท่านได้ดูแลประสบนิกรให้ความรู้การศึกษาให้ความ ดูแลเรื่องสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมเด็จย่าเรานั้น มีคุณูปการคุณูประโยชน์ต่อพี่น้องปวงชนชาวไทยอย่างมากนะครับวันนี้นะครับกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรรวมไปทั้งหน่วยงานทั้งจังหวัดนะครับ12 อำเภอมารวมตัวกันปลูกต้นไม้ที่วัดคุณพุ่มเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับโลกเรามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในภาวะโลกร้อนแบบนี้ เราแก้ได้ง่ายนิดเดียวนะครับโดยการปลูกต้นไม้ คนละต้นอย่างที่วันนี้นะครับท่านจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับปลัดกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่มาเป็นตัวแทนของท่านพลตำรวจเอกพัชวาทวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้มอบต้นไม้กล้าไม้ไปให้กับพี่น้องทุกคนเพื่อนำไปปลูกที่บ้านของท่านนะครับวันนี้ท่านปลัดก็มาปลูกต้นไม้นะครับชื่อว่าต้นมหาโชคครับก็ฝากดูแลต้นไม้ช่วยกันรักโลก ปลูกต้นไม้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วเราจะได้อากาศที่บริสุทธิ์นะครับธรรมะกับธรรมชาติอยู่คู่กันคนกับต้นไม้ก็ต้องอยู่คู่กันเช่นเดียวกันครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับฉันเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ แล้ววันนี้รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับงานด้านจิตอาสาและสิ่งแวดล้อมค่ะ เพราะเนื่องจากวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีนั้น เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปทอดผ้าป่าต้นไม้และปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติกัน ณ วัดคุณพุ่ม ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร ไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ 13 ตุลาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ วันที่ 21 ตุลาคม และวันปิยมหาราช วันที่ 23 ตุลาคม เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พลตำรวจเอก พัชรวาท วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบหมายให้ท่านจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เดินทางมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าต้นไม้ และปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและจังหวัดพิจิตรได้จัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติขึ้น โดยได้เชิญชวนจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยมีท่านสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชาชนจิตอาสา และประชาชนในพื้นที่ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดี ตลอดจนได้ร่วมกันทำความดี บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวม ช่วงหน้ามารับชมบรรยากาศกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติกันต่อค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอะเวโรนาแอททับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณสินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สำหรับช่วงนี้เราไปติดตามรับชมบรรยากาศการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติกันต่อเลยค่ะ ท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านสิงหราชวงศ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิ Miracle of Life ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำจิตอาสาร่วมกันปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ภายในบริเวณวัดค่ะ
วันนี้นะครับก็ได้รับเชิญจากมูลนิธิ Miracle of Life นะฮะเนื่องจากวันที่ 21 ตุลาคมนะก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะของสมเด็จพระศรีนครินทรานะครับ ซึ่งเราเรียกว่าสมเด็จย่าของพวกเรานะครับทางมติครม.ก็อนุมัติให้เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์นะครับพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งท่านก็มอบให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานแทนนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ทั่วประเทศนะครับเราก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาวันนี้ก็จังหวัดพิจิตรก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่จัดกิจกรรมอันนี้ขึ้นมาก็อยากจะฝากถึงพวกเราช่วยกันนะครับอยากให้ทุกๆวันเป็นวันที่พวกเรารักต้นไม้และช่วยกันดูแลต้นไม้ตลอดไปครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวจังหวัดพิจิตรนะครับที่ได้ร่วมมือร่วมใจในการที่จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับและเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าการปลูกต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับก็จะช่วยในการเสริมในการดูแลโลกของเราใบนี้นะครับการดูแลโลกของเราได้ง่ายที่สุดก็คือการปลูกต้นไม้ ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างดีเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับมาช่วยกันดูแลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยการปลูกต้นไม้สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ต้องการกล้าไม้ไปปลูกเนี่ยนะครับก็ขอให้ติดต่อไปที่สำนักงานทสจ.ทุกจังหวัดนะครับหรือสำนักงานป่าไม้ที่อยู่ในเขตทุกเขตนะครับเรามีกล้าไม้ไว้สำหรับให้พี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอในการไปปลูกต้นไม้ครับก็อยากจะเรียนว่าวันนี้นะครับปัญหาสำคัญที่เราเผชิญอยู่ในโลกใบนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเมื่อก่อนเรียกว่าโลกร้อนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่โลกร้อนนะแต่ว่าโลกเดือดนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนว่าวันนี้การช่วยแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดก็คือการปลูกต้นไม้เรามาช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้นก็จะช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นแล้วก็จะทำให้ลูกหลานเราในอนาคตเนี่ยก็จะอยู่ในโลกที่มีสภาวะแวดล้อมที่ดีแล้วก็ภายใต้ที่สิ่งที่เป็นโลกสีเขียวของเราครับ
ผมนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรวันนี้ก็ รู้สึก มีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะได้ปลูกต้นไม้ ช่วยลดโลกร้อนนะครับก็เป็นการปรับภูมิทัศน์ที่วัดคุณพุ่มนะครับเพื่อให้มีต้นไม้สวยงามนะครับเหมาะที่จะเป็นสถานที่ที่คนทั่วไปจะมาได้มาท่องเที่ยวมาไหว้พระ นะครับที่วัดคุณพุ่มนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับปลูกต้นไม้คนละต้นนะครับก็จะทำให้ ปัญหาโลกร้อนเรานั้นหมดไปนะครับทำให้ฝนได้ตกต้องตามฤดูกาลอยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสมาพิจิตรหรือผ่านมาพิจิตรนะครับก็เชิญมา ไหว้พระในโบสถ์นะครับมาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ที่วัดคุณพุ่มนะครับซึ่งน่าจะเป็น อีกแห่งหนึ่งที่จะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับที่เห็นจิตอาสา ของจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็จากที่อื่นที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจนะครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ นำต้นไม้ไปปลูกที่บ้านด้วยต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับทั้งมาดูแลมาอำนวยความสะดวกมาร่วมกันปลูกต้นไม้ นะครับก็มีความรักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็อยากจะให้มีการช่วยเหลือกันอย่างนี้อีกในกิจกรรมข้างหน้าต่อไปนะครับก็อยากจะให้จังหวัดพิจิตรเรานะครับโดยเฉพาะที่วัดคุณพุ่มเนี่ยมีภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพิจิตรนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันเยอะๆครับ
ครับวันนี้วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ก็นับว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของปวงชนชาวไทยของเรานะครับ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จย่าของเรานะครับพี่น้องครับ สมเด็จย่านั้น ในห่วงที่ท่านทรงมีพระชนชีพอยู่นั้นนะท่านได้ทำคุณูปการให้กับประเทศไทยเราเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องสาธารณสุขนะครับ แพทย์จิตอาสาของท่านเนี่ยยังอยู่นะครับปัจจุบันนี้นะครับ ยังอยู่ดูแลพี่น้องประชาชนดังนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าสำคัญอย่างยิ่งเป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสำคัญและอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วว่าสมเด็จย่านั้นมีคุณูปการต่อแผ่นดินไทยท่านมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรอย่างมากคนพิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสรวมไปถึงสาธารณสุขต่างๆที่ท่านดูแลพวกเรามาครับ สมเด็จย่านะครับพี่น้องครับผมอยากกราบเรียนเป็นภาษาธรรมดาก็คือว่าเป็นพระมารดาของรัชกาลที่9นะครับในหลวงรัชกาลที่9ของเรานั้นซึ่งครองราชย์มาถึง70ปีนะครับดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ท่านครองราชย์วันนี้นะครับกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นที่วัดคุณพุ่มตำบลบางลายอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับโดยกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยพี่น้องข้าราชการทั้งสองกระทรวงนี้นะครับร่วมใจกันนะครับมาทำพิธี จิตอาสานะครับเพื่อถวายเสด็จพระราชกุศลให้กับสมเด็จย่าและก็ในหลวงรัชกาลที่9เทิดพระเกียรติ รัชกาลที่10ของเราวันนี้เราจะปลูกต้นไม้เป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติไทยของเรานะครับเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งพี่น้องทุกอำเภอในจังหวัดพิจิตรนะครับมาร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับ12อำเภอวันนี้นำโดยท่านรักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรมาร่วมเอาประชาชนพี่น้องทั้ง12อำเภอในจังหวัดพิจิตรมาปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าของเราก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับว่ารักชีวิตรักสิ่งแวดล้อมนะครับรักษาธรรมชาติปลูกต้นไม้กันนะครับเพื่อรักษาชีวิตของพวกเรานะครับพี่น้องครับวัดคุณพุ่มตั้งอยู่ที่ตำบลบางลายอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับพระราชทานพระนาม คุณพุ่มซึ่งเป็นพระโอรสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับท่านพระราชทานพระนามมาให้และก็เป็นที่ ศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวพุทธและก็พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับวัดอันนี้เกิดขึ้นมาโดยที่ พี่น้องเราเนี่ยร่วมแรงร่วมศรัทธากันนะครับในการสร้างวัดคุณพุ่มมาเนี่ยนะครับเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับท่านผ่านไปผ่านมานะครับถ้าจะขึ้นเหนือผ่านนครสวรรค์มาพิจิตรแวะวัดคุณพุ่มนะครับเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เตรียมไว้ให้กับพี่น้องทุกคนมาสักการะครับวัดคุณพุ่มเนี่ยครับประดิษฐานนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเนี่ยหล่อแล้วก็เบิกเนตรให้แล้วก็รวมไปถึงเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดเขาตะเขาพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับหลวงพ่อโสธรและสิ่งสำคัญที่สุดหลวงพ่อโตบางพีนะครับและก็มีพระแก้วมรกต นะครับท่านปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยเป็นประธานหล่อ หลวงพ่อสมปรารถนาและก็หลวงพ่อทันใจประดิษฐานที่นี่ และสิ่งสำคัญที่สุด เรามีหลวงพ่อชินราชตั้งแต่พุทธศักราช 2482 นะครับซึ่งก่อสร้างกันมานะครับยังประดิษฐานไว้ที่วัดคุณพุ่มแห่งนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มอบ พระสยามเทวาธิราชมาประดิษฐานไว้ที่วัดคุณพุ่มแห่งนี้และสิ่งสำคัญมากกว่านั้นนะครับ เป็นพระที่คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับหลวงพ่อเงินจะองค์ใหญ่ที่สุดเป็นเนื้อโลหะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับประดิษฐานที่วัดคุณพุ่มเรามีหลวงพ่อโต วัดโตบางขุนพรหมนะครับหลวงพ่อปู่ทวด หลวงปู่แหวนแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำคือมาวัดคุณพุ่มเนี่ยได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมาและก็มีบุพชนนะครับมี พระมหากษัตริย์นะครับหลายพระองค์อยู่ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะครับก็มีพระนเรศวรพระเจ้าตากสินพระเจ้าเสือและพระปิยมหาราชรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่นี้ทั้งหมดฉะนั้นท่านมาวัดคุณพุ่มท่านจะได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบทุกอย่างครับผมครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านอาตมาพระมหาปฏิทานลักขสุวรรณโสภโน เจ้าวาดวัดคุณพุ่มวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคล อย่างยิ่งสำหรับญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่ทางวัด คุณพุ่มได้จัดกิจกรรม ปลูกต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่า แล้วก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 เราด้วยเราเล็งเห็นและตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดังที่ปัจจุบันเราได้รับทราบกันว่าภาวะ โลกร้อนนั้นเป็นปัญหาของ มวลมนุษยชาติเหมือนกันทุกคน วัดคุณพุ่มเป็นส่วนหนึ่ง เป็น มวลเล็กๆของโลกก็ว่าได้ ก็อยากจะทำให้ โลกของเรานั้นเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นปอดของโลกอีกที่หนึ่งได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้เขตนครสวรรค์และก็พิจิตรแล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปเราได้ปลูกต้นไม้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันโดยการบริจาคเป็นทั้งทุนทรัพย์และก็เป็นทั้ง ต้นไม้ที่มาช่วยกันปลูกในวันนี้ บุญจากการปลูกต้นไม้นั้นก็ถือว่ามีอานิสงส์มากมายพระพุทธองค์ได้ทรงตรัส ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ให้กับภิกษุทั้งหลายว่าการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นก็เหมือนกับการสร้างเทวดา แล้วก็สิ่งดีๆให้กับโลกเกิดขึ้นได้อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่มีส่วนในการ ปลูกต้นไม้ในการส่งเสริมกิจกรรมในวันนี้สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงอภิบาลปกปักรักษา ทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในการปลูกต้นไม้ในวันรักต้นไม้แห่งชาติในวันนี้ ก็ขอให้บุญกุศลจงอภิบาลปกปักรักษาให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญเหมือนกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ช่วงหน้าเรามาฟังเรื่องราวดีๆของประชาชนจิตอาสาที่มาช่วยงานในวันนี้ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยรักษาความสมดุลของธรรมชาติ ช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และยังช่วยลดภาวะโลกร้อน ดังนั้นเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ภาพบรรยากาศจิตอาสาพระราชทาน 904 และประชาชนจิตอาสาที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันในวันนี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ครับสวัสดีครับผมนายปัญญาเจริญรักษ์ครับเป็นประธานกลุ่มก้าวกุมารครับ มาจากจันทบุรีครับอำเภอขลุงซึ่งเป็นเพื่อนที่แบบเรียนอยู่ด้วยกัน ตอนชั้นประถมชั้นมัธยม แล้วก็มาจับกลุ่มกันครับวันนี้ได้มาร่วมจัดทำโรงทาน ในงานทอดผ้าป่าที่วัดคุณพุ่มวัดแห่งความกตัญญู ซึ่งรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานกับท่านดร.มนัสได้ร่วมทำบุญท่านด้วยร่วมทำกุศลและปลูกป่าปลูกต้นไม้ใน วัดคุณพุ่มวันนี้ได้นำอาหารเจครับ มีผัดหมี่แล้วก็กะเพราเจ แกงเขียวหวานเจ แล้วก็มีผัดเปรี้ยวหวานเจครับมาให้กับผู้ร่วมงานได้รับประทานครับมีแรงจูงใจจาก ท่านมนัส ซึ่งผมเห็นเป็นรถโรงทานของสภาสังคมเพื่อเคลื่อนที่ไปที่ต่างๆได้เพื่อ มาช่วย ท่านดร.มนัส ทำโรงทานเคลื่อนที่ในจังหวัดต่างๆครับอยากช่วยคนที่เขา ขาดแคลนหรือว่า ยากไร้กว่าครับเวลาทำบุญแล้วผมรู้สึกมีความสุขได้เห็นคนที่เขาไม่มีหรือเขายากไร้ยิ้มเวลาเขายิ้มเวลา เขาได้กินเวลาเขาได้อิ่มท้องผมก็มีความสุขไปด้วยครับคือมัน ยิ่งทำยิ่งมีความสุขคือเราก็มีความสุขไปด้วยผมก็เห็นแล้วก็ ภูมิใจด้วยครับผมก็จะทำโรงทานไปเรื่อยๆตามกำลังและกลุ่มเพื่อนฝูงที่จะทำต่อกันไปครับก็อยากให้พี่น้องประชาชน ได้หันมาปลูกต้นไม้เยอะๆครับเพราะว่า ได้ลดภาวะโลกร้อนช่วยให้ มีบรรยากาศที่ร่มเย็นมีต้นไม้มากขึ้นคนหันมาปลูกต้นไม้มากขึ้น เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววนิดาปูเนียมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเนยค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาทำงานในวัดคุณพุ่มนะคะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาทำงาน ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ประสบการณ์การทำงาน สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ จิตอาสาที่หนูได้มาช่วยทำนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับกิจกรรมในวัดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันแม่วันสำคัญของทางวัดนะคะ อย่างเช่นวันนี้มีงานปลูกต้นไม้ค่ะ ตอนแรกนะคะ วัดยังไม่มีต้นไม้เลยค่ะ พอมาวันนี้นะคะ ต้นไม้ที่เราได้มาปลูกค่ะ มันเยอะขึ้นค่ะ ทำให้วัดร่มรื่นมากขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมาวัดคุณพุ่มให้มากขึ้นนะคะ เพื่อมาทำบุญค่ะ
หนูนางสาวกัญญาเพลงรอดค่ะ ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ ก็หนูมาทำจิตอาสาที่วัดได้ประมาณ1 ปีแล้วค่ะ จิตอาสาที่หนูช่วยทำก็คือช่วยดูความเรียบร้อยของงานค่ะ แล้วก็ช่วยจัดสถานที่ค่ะ คอยดูความเรียบร้อยของงานค่ะ ความรู้สึกที่ได้เข้ามาที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ฝึกประสบการณ์ค่ะ ได้ประสบการณ์ในการทำงาน การมีเพื่อนร่วมงานค่ะ ก็ได้รู้วิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ ก็งานวันนี้นะคะ หนูก็ช่วยดูจุดค่ะ จุดตามจุดของต้นไม้ของ VIP ค่ะว่ามีความเรียบร้อยดีไหมค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้งานผิดพลาดค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่ได้เห็นวัดนะคะ มีต้นไม้ค่ะ มีความร่มรื่นมากขึ้นค่ะ วัดก็เลยดูแบบร่มเย็นมากขึ้นค่ะ มีความสวยมากขึ้นแล้วค่ะ
โครงการจิตอาสา หน่วยพระราชทาน 904 และประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติค่ะ โดยสามารถมารับกล้าไม้ได้ฟรี ได้ที่สถานีและศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้ทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน และเพจ TV5 HD ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 ค่ะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ